สบายดีเมื่อนี้เรามาสอนวิธีการแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์แคปรูปเนาะแคปรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์มี2วิธีไง,ไงนะ่ายๆเนาะอ่า,า,า,าไพ่ไพนะ่เฮดได้เนาะเบอ่งวิดีโอตัวนี้จบแล้วจะสมารถเฮดได้เลยเนาะไง,ไงนะ่ายๆเนาะเอาไปส้มน้ำกัดสบายดีเมื่อนี้เรามาสอนเทคนิคและวิธีการแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะหลายๆคนอาจจะหูเนาะแต่ก็มีบางคนบู้ว่าสิแคปจังได๋เนาะส่วนคนอื่นเบิด อาจะมี2วิธีเนาะวิธีที่หนึ่งง่ายๆเมื่อเขาอยากได้ฮูบใดูุ้บหนึ่งเนาะตัวอย่างว่าฮูบใดูุ้บหนึ่งที่เขาอยากได้เนาะสมมุติว่าเขาอยากได้ฮุบฮูบตัวนี้ซะสมมุติว่าเนาะอยากได้ฮูบนี้แต่ว่าเขาจะเฮ็ดจังใดเนาะเขาจะแคปแต่เคดฮูบนี้เนาะอ่าซึ่งวิธีทำอิดง่ายๆเนาะก็คือให้เข้าไปที่พจเซิร์ชเนี่ยอันนี้สำหรับ Windows 7เนาะแต่ Windows 10 Windows 8ก็ได้คือกันเนาะ เขาไปเสิร์ชเลยเขียนใส่ว่าทูนเนาะทูนตัวนี้เนาะแล้วมันจะออกว่า snipping ตัวนี้เห็นแจงน้งบ่เนาะ snipping ทูนเห็นบ่ตัวนี้เขาติ๊กตัวนี้ออกมาเนาะอ่ามันจะออกหน้าต่างตัวนี้ของอหน้าต่างตัวนี้เห็นว่านี่เขากดมองนี่ new นี่เนาะกดอ่าเขาเริ่มเลยเขาจะได้จุดใดจุดใดกย็ย่านาะสมมุติเขาจะได้จุดนี้ ได้ที่สองอันนี้มงสองอันนี้แคปตัดเข้าไปอ่าเห็นบอกได้ที่สองอันนี้แล้วเขาก็จริงเซฟเซฟเซฟนี้เขาจะเลือกซีเซฟไว้อยู่เดสก์ท็อปหรือว่าอยู่ใส่กระไรบ,บ,บนที่เขากำหนดไว้เนาะแต่ข้าพเจ้าจะใส่เดสก์ท็อปแต่เขียนสื่อว่าแคปเจอร์เนาะเขียนอะไรแคปเจอร์หนึ่งอ่าตัวอย่างแคปเจอร์หนึ่งเซฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วเขาไปเปิเดเบิง่งอยู่เดสก์ท็อปนี่เนาะฮูมบงกีน,นี่อยู่นี่เห็นบอก ตัวตัดอันนี้อันนี้แมนวิธีที่หนึ่งเนาะการตัดหน้าจอเนาะง่ายๆอ่าและวิธีที่สองมาเน,นี่สมมุติว่าเป็นบุเทียนเนาะเป็นบุเทียนเราเปิดบุเทียนมาก่อนเนาะสมมุติว่าเราจะแคปหน้าตัวนี้ฮะหน้าตัวนี้โดยที่เราโบยใส่โบยใส่ตัวนั้นเราจะแคปทั้งหมดเลยนี่เนาะเสียเที่ยงไหนเนาะอ่าให้คอยมีวิธีหนึ่งเนาะอ่ามาเบิ่งน้ำกัน ไปทีอ่าปุ่มกดเนาะนี่ปุ่มกดตัวนี้เห็นบ่ p r t s e s c แล้วก็ s y s r q นี่เนาะเขากดบารเดียวกดตึ๊บกดบารเดียวนี่เนาะหลังจากกดไว้แล้วเนาะหลังจากเขากดตัวนั้นปึ๊บเขากดปุ่มเมื่อกี้นี่เนาะหลังจากกดปุ่มเมื่อกี้นี่แล้วให้เขาเข้าไปที่บซิร์ชนี่เนาะบนวินโดว์นี่มันเซิร์ช ดูแปดมันดูเก่ามันดูสิบเห็นได้เมดเนาะมันดูเจ็ดเสร์ดปัวนี้เขียนคำว่าเพนเนาะเพนอ่าเพนเห็นบอกตัางเิงสุดนี่มันออกมาละเพนเขาใกล้ๆก,กันเนาะเพนเห็นบอกพีเอไอเนเนาะเพนอ่าเขาติ๊กเลยเนาะติ๊กเพนมาเนาะติ๊กออกมาอืมจะออกมาต่างตัวนี้นะต่างเพนแล้วเขา กดปุ่ม Control V ฮะ Control ปุ่มนี้ Control แล้วก็ V เนาะกด Control ก่อนแล้วมากด V เนาะอ่ามาเบิ่งนลมกัด Control V เห็นบอกมาเลยฮูเมื่อกี้นี้ตัวแคปหนะ้าจอเมื่อกี้นี้เนาะอ่าหลังจากมันเข้ามาในนี้แล้วเฮาเซฟเนาะกดอยู่นี่เซฟเซฟเอสเนาะอ่าไปเขียนซื่อตามใจเขาเนาะเขียนซื่อ,อยังก็ได้ ฮะเคยซื้อไปเลยแล้วก็กดเซฟอ่าแล้วเขาไปเบิ้งรูปที่เขากดเซฟเมื่อกี้นี้อยู่ยใสเนาะไปเบิ้งน้ำกันนี่เนาะนี่รูปเมื่อกี้นี้เห็นบ่ตามใจเขาอยจะได้อยู่หน้าจอฮูแบบใดก็แล้วแต่เนาะเ่าสมาัดแคปได้เนาะอันนี้สองวิธีเนาะสองวิธีเฮ็ดหตสองวิธีเฮ็ดการแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์จะเลือกกดไลค์แชร์เนาะ Take